สวัสดีจ้ามื้อนี้มาเบิ่งเขาเจ้าลงป่าจ้า บัตรละจักบาทเนี่ย บัตรจักบาทตุ๊กแก
สองเอาเงินมาลงป่ากัน
สองร้อยวะ
ไป
บัตรจักบาทนี่นะ
สองร้อยค่ะ
ตีสองร้อยเศร้าสันใครมาเบิ่งมาชมกันจะว่ามันสิได้ป่าบ่
ได้แล้วเนาะ
ได้
เตะ
ได้ตัว
เตะ
เป็นยังคือว่าไปตัดปืนก็ โมมาลงป่า
พวกเก๋
เอาแม่เอามาแม่ห้าสิบบาทนะ
เออเอา
อีผิงเมื่อคืนนี่เบิ่งอยู่ แม่เอามาก่อนห้าสิบบาท
ๆอย่าเฝ้า
แม่นี่ อุตส่าห์เก็บมาให้
มีหน่อยสองหน่อยกินแล้วก็ว่าคุณนายสมจิตร้องเพลงหมด
น้ำไปหยิบต้อยเอาน้ำต้อยไม่
เมื่อนี้ไปกินข้าวอยู่ท้องเทียงอย่ามากินอยู่ตรงนี้
เอาก็กินนี่
เอามาสวยกันกินทั้งเสียงกันละ
บ่ห่อนเนี่ย
เออ
ประกาศ บอกพ่อเมื่อนี่ก็เป็นผู้ตุกจะกินได้มื้อนี้เด้อ
บอกพ่อให้โมมันหมาน
มื่อนี้
บอกว่าเมื่อกันยกขึ้นไป
ฟันปวดฟันปวด
ใหญ่โอ้ยเกือบนั่น ใหญ่แต่จะมือมันยก
เอาเงินค่าเก็บให้
เออเอาสี่แม่มึงเอ้ย
ยังมาได้อีกอยู่
ผู้ใดบอกท่านมันน่ะ นั่งหนาหิวมาพี่ดูนั่งหนา
หน่วยเขียวๆมันสี
ไม่นั่งหนาบ่น่ะ
ถ้าหน่วยเขียวมันฝาดถ้าหน่วยเหลืองหน่วยนั้นมันแซ่บพูดแล้วแต่
โอ้ยจืดจืดแต่สิกินจังได
แก่งนางฟ้าเถียงนาที่นี่จ้า
ผู้ใดสิแก่มา
ว่ามันแก่งนาห่านเด้อพวกนี้แก่งนี่อันร้องเพลงอยู่เถียงนา แม่แก่งนี่แก่งเถียงนาบนแก่งนาห่าน แก่งนางฟ้านางฟ้าเถียงนา อย่าพาคุณนายสมจิตให้ได้กินหลายไรให้กินหอนผัวเด้ เบ้าไปเบ้ามาน้ำตาย่อยยางยางออกเธอเด้อล่ะ
บ่ม่อนได้เก็บน้ำลายคนน่ะก็ค่อยยกตัวมาจะเอาเลยมาบอก
โอ้พ่อเราเฮ้ย
เอาบ่บ่บ่
เขาเจ้ากำลังกินยาอันเสริมพลังงานก่อนสิลงป่าว่าสัญญา
เบิ่งหลานน้ำมันก่อน
เอาไปแย่งนะไปเศร้าไหม
คุณน่ะต้องคนนี้มาหยังจ้ะ สิมาเฮ็ดคลิปกับฟ้าวไทย
ประธานเปิดงาน
กับฟ้าวอันเฮ็ดแกงนางฟ้าอันเถียงนา
แจกเราเขาบ้านนำไปมันแล้วชัว
เอา
เอา
อ่ะ
ไม่นอนบ่หลับเบิดคืนเอารถ ใช่เอ็มร้อย
บ่แม่นกวนตัวสุวรรณเบิดเพื่อนหว่า
มึงด้วยว่า ลูกสิจะไม่ได้บ้านนะสูโคบโคบโคบว่ากูเมียนของเมียว่าแต่ของขังยัง
เอาลงถอน
อ๋อเขาจะบ่ได้พร้อมอยู่
เดี๋ยว ลงรถ
ผู้เฒ่าบ้านอื่นยกสะดุ้งบ่ขึ้นเด้อ
หยุดนะ โดนก้อนหมูได้นั่นน่ะ
หน้าห้านอยู่นี่ เกี่ยวเขาเกี่ยวน้ำดำให้ดำหน้าอยู่นี่ยกสะดุ้งสะเดียอยู่นี่
<laughs> มันน่ะแจ้งนางฟ้าเถียงนาด้วยนะ <laughs>
ขาดบ่ได้
บ่ไปนาห้านเด้แก่งนี่ อยู่เถียงนา
นี่นำอันอยู่ค่าหน่อยคือมื้อนี้เลยก็คือจังจะบ่หา
อุ่นนะถ้าฟังนั้นได้ปะได้ปลาแล้วบ่
เอาหมู่ว่าหันพร้อมสิโยกจังได๋ล่ะ เขายังมันฮอดสะดุ้ง
ได้หอดสะดุ้งอยู่กำลังท
กำลังค้านไป <laughs>
แหงด่างสองด่าง เอาแขนแขนเลยมื้อนี้
สอง สองนักล่าสองคนนั่นสงสัยคือสิ
เอากองเสียบ่ได้ฮ้อนนะ
เมาน้ำผึ้งว่ะ
ำยินนา
ย่างบ่ถือหนทางเลยจ้ะ เซซกเซใส่ อัน เอฟ ซี เอ เบิ่งรถ <laughs> นั่นน่ะฉันไม่ได้เมานะคะนั่นน่ะ
สู้ด้วยเอา ไม่ได้เมานะสู้สู้ด้วย
อ่าย่างงอดสะดุ้งบ่เนาะ
ว่าแต่สิบ่มีหมองบ้านแหบ้านลูก
อาออนสิเจ้าเฮ็ดหยังมา เข้าบ้านออดหลอดแล้ว
มาขอไปพ่อข่อยแน่ อ้าว วาน
สะดุ้งยกก่อน เพิ่นว่าแล้วยก ขาสะดุ้งสะแดดเป็นจังไดเตรียมพร้อมบ่
โอ้
เอา
เก้าวันหน่อย
โอ้ถือได้อยู่ตัวน่ะ
ขอเด้อขอเด้อ
อืม
ไม่หันก็เอาวัน
ผู้น่ะผู้ใดหั่น
แต่ว่าของแท้ตลอดจะฟัง
เอ้ผู้ใดยายต่อย ของแท้ของแท้ของแท้ว่าซั่น
ปลามันงามอยู่หั่นบาง
ขอทางใต้ยังไง เอาตักเอาเอาดางเขาตักเอา
ผู้น่ะ
เอารางโต้งอะแม่นาสะดุ้งบักโอ้รู้จับ
โอ้ยจะเบิ่งคนเอาปลา
ปลายายแสง ปลายายแสงหวะ
จ้ามาแต่แม่
อืมเด้อ
เดี๋ยวมันก็
บางบางบาง
ยกสองบาทแล้วว่าในได้ปะ
อ๋อคืองามใช่ไหม
มันงาม ปล่อยมาปล่อย
โอ้ตัวใหญ่เลยว่ะ
เรื่อยเรื่อยเรื่อย
น่ะยายนั่นได้อีกแล้วโอ้
พี่ไก่
อันตัวบักใหญ่เลยจ้ะตัวนี้
ลูกมันเอาจะผ่า
ลูกน้อย
ปล่อยมาเด้อพ่อใหญ่เอ้ย ไม่พี่เห็นน้องเพิ่นได้ไปอยู่ไปกินเด้อเจ้าจะเพียงเด้อ
มาอักไว้เด้อเตีย
เพิ่นดิ
เอ้าหมดแล้ว
อันนี้หมดแล้วเนี่ย
หมวกฟูน้ำแล้ว หมวก
นี่แน่อะไรกันเจ้าป่า
หมวกฟูน้ำแล้ว
ปลายังเจ้าป่ายังปล่อยลงบนเลย ปลานิ่มก็หลายปลา สลิดก็หลาย
เนาะหมวกปลาสลิด
ปลาสลิดมันทันได้ใหญ่นะบางทีนะ
กูนะ เจ้าสิเอาแต่เจ้าผู้เดียวบ่ได้ปีนี้น่ะ
มุดอีกแล้วมุดอีกแล้ว
แลโมนะ
มุดอีกแล้ว
ตีนซี่ฟ้าแล้ว
ทุกปีแล้วก็เอาผู้เดียว น้อยไพ่ตัวจ่อยข้างหน้าสนุกไง
อ๋อ
เอาหลายตัวเลยจะพูดจะมาบ่นี่
คือเป็นเงียบๆจังซี่
ยาว่าข่อยเห็นได้ของหลายตัวแล้ว
ลูกแตกงาน
แต่ลูกน้อย
ปลาน้อยแตกปลาค่ะ
อุณหปาแต่เพียงมีตัวตัวใหญ่ๆนะ
ว่านลงมองเดียว
เออ อันตึกสะดุ้งคือมันมิดซีดีแท้
ถ้าหมูหันเพื่อจัง
ปลานี่แก่เดียววะ
ยายหน่อยปลาตะเพียนจะไปทางไหนมันอยู่ทางขวามันมันไม่ได้มันก็ผลเห็นนะ
มุดเอามุดเอา เออ วันนี้มีแต่ตัวงาม
เพิ่นจับปลาเก่งเก่งจักว่าปลดจังใดสัวสิโตแล้วสัวสิค้ำสัวสิพ่อตีนจักเขาเจ้าปลดจังใดปลดปลา
อืม
มุดปับลงไปได้ขึ้นมาเลย
มุดปั๊บเอาขึ้นมาโลด ตัวสัวสิไปค้ำตีนค้ำป่า สัวสิจับแต่ใส่ขี้ตมได้
เพิ่นว่าแต่ตีนพ่อที่เพิ่นมุดปับลงจับขึ้นมา
อืม
ก็เงียบซีรีเถอะเนาะ
อืม มันหลุดมือแหมาบ่
ได้ละหมองนั้นได้ละ
มันหลุดมือแหมาบ่
หนึ่งแต้ม
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ มาเดี๋ยวนี้ มาพี่นะมาสั่งพี่นะเจ้านะมาแก่ทั้ง
มามาสิยามแหซอย
ว่าบ่ได้ป่าพ่อโตอยู่มึงได้เครื่องของแล้ว
อืม
คนน่ะ
นี่ละนี่ละปลาตัวนี้ละบอนอยู่นั่นน่ะ
อืม
ตอนมาน่ะว่าอยู่ปานไหนคือปลาหยังน้อบอนนี่น้อคือบอนจังซี่น้อซั่น
ป่าท้องมันกวนน่ะ
งามเนาะ
ป่าท้อง
ลองปีก่อนนี่ค่ะตัวหน้าเอาผู้เดียวปีนี้ก็ตัวหน้าเก็บทิ้งนี่ล่ะ
ไปทางนั้นไปทางนั้น
เพราะนั่นข้าน
ไปทางนั้น
นี่เก่งมาก หลายแต้ม
แกก็มากลางท้อง
ไปลงแก่พุ่นพ่อ
แกรวด
แกให้ดูตี แกอะไรป่า
สั่งแก่ต้องแก่
อืม
เออเท่ากับ ไล่มาให้ที่เก่าล่ะ
หมาน
เออ ให้ทุกคนเหรอ
อืมเหี่ยเบิดแล้ว
คือแกเอาเบิดแล้ว
อืม
เอามองเดียวจนเครื่องของ
แต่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 ปวดขาแล้ว
เอฟ ซี ศูนย์
อย่าเคียงเด้ออย่าเคียง
กองเชียร์ศูนย์
สะดุ้งบ่หาวติ
กองเชียร์ศูนย์แล้ว
อายเพิ่นเด้อ
อืม
จะว่าข่อยมึงไหนว่านี่จะว่าข่อยว่าไหนว่า ไม่แดงว่า
เป็ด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 
จากด้วยทำตัวไปแล้ว เอาจากแม่นางผม
เป็นหยังคือจังบ่ออกไปแท้หือ ไปแม่ โคตรเลย
ปวดแค่ มันออกแก่แล้วมันออกแก่แล้ว
หาไม่ซอยหรอก
ตัวใหญ่ตัวหน้าได้กับตุ๊กแกเครื่องของแล้ว ลงหมองเดียว
มันบ่มีหินนะมึง
นะคะจ้ะ
หินมันอยู่น้ำใจหัดนี่
หินมันอยู่หมองน้ำย่ายหา
อืม อืม เอาไป น้อยจะไปแก้ไก่
เอานั่งลง
มันน่าจะฮัด
ผู้ใดก็
มันมีหินอยู่นี่
หินอยู่น้ำข่อยเพื่อนตัวน่ะ
หินมันอยู่น้ำใจน้อยอยู่น้ำ เสก
โอ้ย
มีมันมีหิน แฟน
เด้
โอ้ยสั่งงานเลยเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไปนิดหน่อย ไม่ออก
ของเปล่าไง มันได้โตอยู่แม่มึงลูกกูมันได้ได้พ่ออยู่นี่
มาก็บอกอากาศ เราใจคำไปเบื้องงานคนลงป่า
อ้าว
ไป
ไปไหน
เอา
มันพูดมันโทมันกินไง
โอ้ก็เกิดมาอยู่ที่นี่ นี่พวกเขา
แก่งนางฟ้าได้ป่าหน่อย หายใจถอดถอยแล้ว
แก่งนางฟ้านี่เริ่ม
หันใจว่าอิ่มบ่เต็มแล้ว เอาใจซอยเข้าเจ้านี้เด้อจาก เอฟ ซี เอ้ย ว่าฟังฟังพุ่นฟังพี่ เขาเจ้าดีเศร้าแล้ว